เราไปไหนผมไปที่ไหนผมก็ยังต้องถามนะ ก็ต้องสงสัยต้องตั้งข้อสังเกต ถ้าไม่สังเกตไม่ถามมันก็ไม่เกิดความรู้
ยังสงสัยตั้งคำถามและค้นหาคำตอบด้วยตัวเองอยู่ตลอด จึงไม่แปลกที่กิจวัตรประจำวันของอเนก นาวิกมูล ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปีล่าสุด จะเป็นการนั่งเขียนบทความและทำรูปภาพประกอบอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ เพราะแม้จะมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้การตีพิมพ์หนังสือเล่มใหม่ต้องชะงักไป หากด้วยความรักที่เติบโตมากับกองหนังสือ เพราะที่บ้านขายหนังสือแบบเรียน จึงทำให้ผูกพันและไม่เคยหยุดสร้างสรรค์งานเขียนชิ้นใหม่ๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแนวสารคดีทางถนัด ศิลปินแห่งชาติคนล่าสุดบอกว่า ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนักเขียนก็ต้องทันโลก นอกจากหันมาสร้างงานเขียนออนไลน์แล้ว ยังย้ำว่ารูปแบบภาษาและการเล่าเรื่องก็ต้องให้ถูกใจคนรุ่นใหม่ด้วย
ผมเนี่ยสนใจเรื่องการเขียนมาตั้งแต่เด็กนะฮะ แล้วก็เดิมแล้วก็ชอบเขียนเรื่องสั้นบทกวีอะไรตามเรื่องนะฮะ แต่เมื่อโตขึ้นเราเห็นปัญหาเลยว่าเราจะค้นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะมันไม่มีข้อมูลให้ ก็เลยคิดว่าอ้าว ต้องลงมือเอง ต้องเขียนเองด้วยนักเขียนก็ต้องพัฒนาตาม ก็ต้องมานั่งจัด artwork ว่าให้ลงเหมาะกับมือถือกับ iPad ใช่ไหม ให้อ่านง่ายขึ้น แล้วโลกมันต้องก้าวไปเรื่อยๆ นักเขียนเองก็ต้องตาม
แค่พูดชื่ออาจารย์อเนกหลายคนก็นึกถึงของสะสมของใช้และของเล่นเก่าเก็บ ที่อาจารย์ดึงคุณค่าออกมาเล่า ให้คนรุ่นใหม่เห็นภาพสังคมประวัติศาสตร์ในอดีต โดยจัดตั้งเป็นบ้านพิพิธภัณฑ์ เปิดบริการให้ความรู้มากว่า 20 ปี แต่แทบไม่มีใครรู้ว่าอุปสรรคสำคัญที่เจอมาตลอด คือภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด โดยไม่มีภาครัฐหนุน ซึ่งก็มีทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ไปจนถึงค่าซ่อมแซมสถานที่ที่ชำรุดไปตามเวลา
คือที่นี่เนี่ยเราทำงานโดยไม่มีเงินเดือนไง ถ้ามีเงินเดือนนี่เจ๊งไปนานแล้วฮะ ที่ผ่านมา 20 ปีเนี่ยลองตั้งเงินเดือนสักคนละ 5,000 นี่ก็ตายแล้วฮะ พิพิธภัณฑ์เอกชนเนี่ยนะไม่มีหน่วยงานรัฐช่วยเลยนะจะบอกให้ ต่างคนต่างทำกันไป ไอ้เงินภาษีที่จ่ายเข้ารัฐเนี่ย แทบจะไม่ได้มาช่วยงานพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะสำหรับประเทศชาติเพราะฉะนั้นงานไอ้เรื่องพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันถึงได้ ควบคู่กันไปกับงานเขียน เพราะมันทำให้คนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น มีภาพอย่างเดียวไม่พอ ไม่ต้องมีของอีก เพราะภาพมันแบน แต่ของมันเห็นได้ทุกด้าน ก็คู่กันไปฮะ
ขณะที่โครงการบ้านพิพิธภัณฑ์แห่งที่2ที่ตำบลงิ้วราย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วเกือบ 50% โดยอยู่ในระหว่างการปรับพื้นที่ ตกแต่งภายนอก และจัดเรียงสิ่งของตามหมวดหมู่ ซึ่งคาดว่าส่วนของเฟสแรกน่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ในเดือนกรกฎาคมปีนี้ วรรณิตาวิมลเกต ThaiPBS รายงาน